ออกกำลังกายค่ะ เดินเหยียบดิน เศรษฐี เท้าเปล่า เหยียบดินปรับสมดุลธาตุในร่างกาย ออกกำลังกายเบาๆ เดินแค่นี้ก็หอบนะคะ เพราะว่า พ่อแม่ให้ที่ไว้เท่าแมวน้อยดิ้นตายนี่แหละค่ะ เดินยังไม่ทั่วเลย เมื่อก่อนวิ่งเล่นแถวนี้ เป็นร้อยๆไร่ ที่ของทวด ตาทวด ยายทวด จาก จากเขตรอยต่อตำบลโคกแย้ เข้ามาหนองไข่น้ำ หมู่สองก็เริ่ม เริ่มเป็นที่ของ หมู่สี่หมู่ หมู่สองหมู่สี่ เป็นที่ของตาทวด ยายทวด แล้วก็ ข้างในก็เป็นของปู่ทวด ย่าทวด เริ่มต้น จาก ทวด ไม่มีเงินกลับบ้าน ที่อยุธยาแค่ไม่กี่สตางค์ ก็เก็บกฐินจิ้มน้ำปลากิน ประหยัดอดออมก็เลยมี ทรัพย์สมบัติไว้ให้ ลูกหลาน เป็นที่ ทำกินเป็นต้นทุนทำกินเป็นที่ซุกหัวนอน ที่นั้นที่ตรงโรงไฟฟ้าก็เคยเป็นที่ของ ของลุงของพี่พี่ พี่ชายของย่าค่ะ นั่นแหละไปจนถึงโรงงาน คาพาน่า เป็นที่พ่อที่ป้ามาก่อน บางส่วนของฮิตาชิก็เคยเป็นที่ นาพ่อมาก่อน พอมา ตรงนั้น พ่อก็ถูก บังคับซื้อป่ะ เขาเรียกว่าบังคับซื้อเนาะไม่ได้ไม่ได้อยากขาย แต่มันเหลือแค่ แค่ของพ่อกับของป้าแล้วก็มีคนมา ล้อล้อบ้านทุกวันทุกวันป้าก็กลัว ก็เลยได้ขาย ก็พอได้ รักษาพ่อพ่อตกศาลาวัด บันไดศาลาวัด หัวฟาดพื้น ก็ได้รักษาพ่อแล้วก็ได้ซื้อ ที่ ของอาไว้ อีกบางส่วน สิบกว่าไร่สิบนิดๆ แล้วก็ เงินบางส่วน แม่ก็ส่งลูกเรียน พร้อมๆกับทำนาทำเห็ด ฟาง น้องได้ปริญญาเห็ดฟางมามีชาวบ้านบอกว่าที่เรียนจบปริญญามาได้เพราะ กินแต่เห็ดฟางกินแต่เห็ดฟางจริงๆค่ะเห็ด แบบที่ทั้งบานทั้งแดง คือบานมากๆอ่ะบานจนจะโรยอะค่ะนั่นคือส่วนที่พวกเราได้กินตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วความที่บ้านเราจน เอ้ยไม่ใช่มีน้อยมีน้อยต้องเรียกว่ามีน้อย เราไม่มีเราไม่มีทุนในการใช้ชีวิตเราแต่เรามีแรง แม่กับลูกเล็กๆอีกห้าคน ก็พากันไปกอกกอกเชื้อเห็ดฟางอะค่ะ ถุงละ ร้อยละกี่สามบาท ประมาณนี้ร้อยถุงจะได้สามบาท ก็ กลางคืนช่วงกลางคืน เที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็กอกพอใกล้ๆจะหกโมงก็กลับมาอาบน้ำไปโรงเรียน บ่ายมาก็ทำงานรับจ็อบ ขายของตามแคตตาล็อก เอาครีมมาแบ่งขายซื้อครีมกระปุกใหญ่แล้วก็มาแบ่งขาย แบ่งใส่กระปุกเล็กแล้วก็ขายคือเป็นคนที่ขายของไม่เป็น แต่เป็นคนที่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์เป็น แล้วพอเราใช้เป็น เราเลือกเป็น เรามีมีพอมีพื้นฐานความรู้ทางนี้มาบ้าง คนเขาก็อยากใช้เราก็ หาวิธี ชาวบ้านนะคะก็คือแบ่งปันใช้ถูกก็เลยเอามาแบ่งซื้อแล้วก็มาแบ่ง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  ก็เลยเป็นขายครีมกระปุกเล็กๆซื้อกระปุกใหญ่ในราคาที่หลายพันแล้วก็มาแบ่งเป็นกระปุกเล็กๆขายเป็น กระปุกละร้อยกระปุกละร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยตั้งแต่สมัย สามสิบกว่าปีที่แล้วค่ะเป็นนักศึกษาก็ทำแบบนี้ กินอะไรอร่อย ขายนั่น น้องเพชรก็เป็นแบบนี้ค่ะน้องเพชรน้องเพชรซื้อจะชอบซื้อช็อกโกแลตถ้วยเล็กๆถ้วยละบาทให้ลูกกินแล้วก็สาหร่าย คือความ ความกระเบียดกระเสียนความตังน้อยความที่เรา ไม่พร้อมด้านการเงินในตอนที่เรามีมีมีลูกเนาะมีลูกก็ป่วยก็ตกงาน แล้วก็มี คนป่วยต้องดูแล แล้วทุนที่เรา สะสมไว้จากการทำงาน เราก็เอามารักษาตัวหมด เพราะว่าตอนออกงานนั่นคือป่วยด้วย แขนไม่มีแรงตักข้าวกินไม่ได้ข้างหนึ่ง สารเคมีในเลือดสูง แล้วก็มีปัญหาเรื่องเลือดเสียเลือดเป็นพิษมาตั้งแต่ ทำงานนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ลุยทุกอย่าง แล้วอยู่โรงงานกระเบื้องมาก่อน ทำงานหนัก ก่อนที่จะไปเป็น โฟร์แมนคุมคนงาน ก็ เป็น เอ่อเด็กรับเหมาในไลน์ ก็ยกกระเบื้องหนัก กระเบื้องแผ่นใหญ่ กระเบื้อง กระเบื้องอะไรนะเขาเรียกแกรนิโต้อะไรที่แบบแผ่นใหญ่ๆทีละหลายๆแผ่นยกเป็นกล่องแล้วก็ ทุ่มก็เรียงพาเลททุ่มทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เราคิดว่าเราแมน เราก็ใช้ร่างกายเราสมบุกสมบันแล้วเราก็กินเราก็เที่ยวเราก็ไม่นอน เราทำงานมีเวลาเราก็รับจ็อบเราก็ขายเสื้อผ้า ช่วง ช่วงใกล้ๆเงินจะออก เราก็จะวางแผนว่าเราจะไปใบหยกนะ ไปประตูน้ำนะ ไปหาเสื้อผ้าประมาณนี้ เรามีแคตตาล็อก เมื่อก่อนหนังสือมันชื่ออะไร ไว้น่ารักเหรอ หนังสือหนาๆค่ะ เราก็จะเอาแคตตาล็อกมาให้เขาดูงี้ แล้วเราก็ไปเดินตามร้าน แล้วก็มาผ่อน ตัวละประมาณ กำไรก็จะได้ประมาณตัวละร้อยร้อยห้าสิบ คือมันเก็บได้อยู่แล้ว เพราะเราเป็นเป็นอะไรอะเป็นหัวหน้า เป็นโฟร์แมนคุมคนงานเนาะ มันเก็บได้อยู่แล้ว ปลาหมึก อาหารแห้งอะค่ะ กุนเชียง ปลาหมึก ปลาแห้ง ปลาหวาน คือเรามาแบ่งเป็นถุงเล็กๆเล็กๆเล็กๆขายให้คนงานไปก่อน ให้ไปก่อน เงินเดือนออกแล้วก็เก็บ นม นมเด็ก นมเด็กแพมเพิร์ส ถ้า เรามีทุนเนาะ เรามีทุนเราออกให้ก่อน ก็ เวลาที่เงินเดือนออก คนงานออก เราก็ค่อยเก็บ ก็ทำมาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ขายของไม่เป็นนะ คือทุกอย่างเราเริ่มจากการ แบ่ง แบ่ง อยากให้ อยากช่วย แต่เรา เราไม่มีภาระไงเมื่อก่อน เราไม่ เราไม่ได้มีภาระอะไรมากมาย เพราะว่าเงินเอาไปฝากธนาคารก็ได้นิดเดียว ถ้าเรามาทำอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเงิน เงินก้อนเดียวแต่หมุนไปเรื่อยๆ ก็ ซื้อทอง แรกซื้อทอง ซื้อทองเก็บตั้งแต่สมัยเรียนจะรับจ็อบ เขียนบิลรับจ็อบ โรงงานกระดาษ เขียนบิล ทำบัญชี คุมการก่อสร้างอะถ้าจ้างอะไรทำหมดอะค่ะ ไม่งั้นถ้าถ้าเขาเราทำไม่ได้เราก็จะหาคนทำให้ แล้วก็ นิดนึง ค่า ค่าเชื่อมต่อก็ ค่าขนมลูกค่าขนมหลาน บ้าน ที่ตรงเนี้ย ความที่แบบเป็นพี่คนโตแล้วเป็นคนเจ้าอารมณ์เนาะ พ่อแม่แบ่งสมบัติพ่อพ่อเสียแล้วแม่แบ่งสมบัติให้ คือต้องคือมีความว่า เราเป็นพี่เราต้องได้อยู่เหนือคนอื่น แต่เราลืมคิดไปว่า ไอ้ค่านู่นนี่นั่นมันจะก็เหนือคนอื่นเหมือนกันแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ตรงนี้เป็นที่บ้านร้างเก่า คือความไม่ธรรมดามีอยู่แล้ว มัน ถ้าคนไม่ไม่ hardcore อย่างเราก็ อยู่ไม่ได้อะค่ะ เพราะว่ามันเคยไปบ้านร้างที่ถูกล่ำลือว่า คนที่ เกิดมาก่อนตายไปก่อนดุหน้าอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นที่ที่เขาเห็นงูจงอางอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นบ้านร้างบ้านที่พ่อแม่เคยอยู่ แต่ว่าโดนปล้น มันก็เลยร้าง ก็พ่อกับแม่ก็พากลับไปอยู่บ้านปู่กับย่า ที่ตรงนี้ ถมทองถมดินไปสามสิบบาท ทองสมัยก่อนแค่บาทละแปดพันกว่าบาทเอง ทำงานเดือนหนึ่งเป็นนักศึกษา เดือนหนึ่งรับทำบัญชีโรงแรมรับเขียนบิลรับจ็อบ ขายของตามแคตตาล็อกก็ จะซื้อทองเก็บเดือนละ บาทหนึ่ง เดือนไหนไม่ได้บาทก็ห้าสิบตังค์ มันต้องได้เดือนหนึ่งมันต้องได้สักเฟืองหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นคน แล้วอีกอย่างเป็นคนชอบเก็บแบงค์ แบงค์ร้อยแบงค์พันแบงค์อะไรก็ช่างขอให้เป็นแบงค์ใหม่ ใหม่แบบที่ไม่มีรอยพับก็จะเก็บเก็บเก็บแล้วก็จะเอามาแลก เอาสตังค์เก่าๆแม่ไปใช้ และอย่างไม่กินเป็นคนเป็นคนไม่ค่อยได้ซื้อเรื่องเรื่องกินจะไม่มีปัญหาเพราะว่า ตอนเรียนสมัยเรียนก็ จะไปช่วยแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวในวิทยาลัยอะค่ะล้างถ้วยล้างชามอะไรเงี้ย อาหารคือเรากินฟรีเวลาเราอยู่หอหน้าโรงเรียน หอบ้านเช่าอะหน้าหน้าวิไล ก็ค่าเช่าก็ก็แพงอยู่ป้าเขาก็เลย ให้กินก๋วยเตี๋ยวฟรีทั้งปีทั้งชาติจนเรียนจบอะค่ะแล้วก็ ช่วยป้า ขายบ้างจับนู่นนี่นั่นล้างชามบ้าง ตามภาษาเด็กไม่อยู่เฉยเนาะ เราอยู่เฉยไม่เป็นเพราะเราถูกฝึกมาแบบนี้ถ้าอยู่กับแม่เรา เราเป็นพี่คนโตอะเรา เราก็ไม่เคยอยู่เฉยถ้าเราไม่ป่วยจริงๆเราก็ไม่นอน แต่เรา เราก็ไม่ได้โลภเนาะแต่เราแบบอยู่เฉยไม่เป็น แล้วเราก็เป็นคนชอบคิด ว่าทำยังไงถึงจะมีเงินซื้อนู่นนี่นั่นเพราะว่า เราน้องเยอะน้องเราต้องกิน น้องสี่คนรวมเราเป็นห้า ก็ผู้หญิงหกคนอ่ะแม่แม่ตอนนั้นแม่ก็ เป็น เป็นสาว แล้วก็มีลูก เล็กๆอีกห้าคนพ่อเสียตั้งแต่ เราอายุสิบแปด คือแม่เป็นคนสู้ชีวิตเป็นคนวิสัยทัศน์ดีมาก พาลูกทำมาหากินตลอด ทุกอย่างขายหมดเราจะกินเห็ดฟางกินก้านเห็ดฟางกินใบเห็ดฟางไอ้เขาเรียกอะไรนะ ไอ้หมวกเห็ดฟางอะค่ะไอ้ที่แดงๆเราก็จะเอามาแช่น้ำล้างน้ำ คั้นน้ำออก แล้วก็เอา ส่วนที่มันเหลือค่ะมันก็จะเป็นเละๆเปื่อยๆเนาะ เราก็คั้นน้ำออกแล้วก็มาต้มยำ บอกเลยว่าอร่อยมากทำน้ำพริกก็อร่อยมากทำน้ำยาก็อร่อยมาก และอย่างไม่มีความไม่มีและความไกลตลาด หมูเห็ดเป็ดไก่ก็ไม่ค่อยมีกินพ่อเสียก็ไม่ค่อยมีไม่ก็เลยไม่ค่อยได้กินเนื้อสัตว์เพราะว่า ปกติพ่อจะเป็นคนหาปลา ก็เลยเหมือน เหมือนเรากินอาหารง่ายๆมาอยู่ตลอดเวลาการกินเจทุกวันนี้ก็เลยไม่ได้ยากเย็นอะไรเพราะว่าเมื่อก่อนมันไม่มีเนื้อสัตว์กินอยู่แล้วแล้วความแพงความไกลตลาดตลาดเราไม่มีรถมอเตอร์ไซค์เรา คือถ้าเราจะไปไหนคือเราต้องพึ่งคนอื่นมันต้องจ้างเราไม่มี เราจะมีแต่จักรยานนะคะปั่นไปตลาดหินกองมันก็หลายกิโลนะ ไปตลาดหนองแคมันก็ไกลแล้วทางเมื่อก่อนมันไม่มีบ้านคน มันเปลี่ยว คือเราก็ไม่ต้องไปไหนเราก็ทำเห็ดกินเห็ดเราทำเห็ดเช้าไปขายเห็ด เช้ามืดเอาเห็ดไปขายตลาดหินกอง ขายเห็ดตูมเห็ดโผเห็ดบาน บานแบบสวย บานแบบโผแล้วก็บานแบบสวยมันก็หลายๆราคาโลละ แปดบาทสิบบาทสิบกว่าบาทอะไรประมาณเนี้ยที่เหลือก็ จะเป็นเห็ดที่มันตกรุ่นเห็ด อะไรเล็กๆๆๆแล้วก็เอามาต้มกิน คือชีวิตไม่ได้ยาก แม่กับยาย เป็นผู้หญิงม่าย ที่แข็งแกร่งมากเลย แล้วก็เลี้ยงลูก ดีมากยายวิสัยทัศน์ดีมากทัศนคติดีมากคิดบวก แม่ก็เหมือนยาย และผู้น้อยก็เป็นแบบนี้ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะผู้สืบทอดสันดานเป๊ะค่ะ ไม่ค่อยมีทุกข์ จริงๆอ่ะไม่ค่อยคิดอะไรให้มันเป็นทุกข์เพราะว่าชีวิตทุกวันอ่ะ มันไม่มีเวลาให้ทุกข์ต้องทำมาหากินต้องหาเงินเรียนต้อง คือต้องสร้างอนาคตของตัวเองอ่ะเพราะว่าเรา เราโชคดีที่ ที่เรามีโอกาส ได้ เผชิญหน้ากับเรื่องราวที่คนอื่นไม่มี เราพอเราเข้าไปอยู่ในวงการ การเมืองเนาะ พอเราทำงานการเมือง มันก็จะมีผลประโยชน์ทางการเมืองมันก็จะมีคนนั้นคนนี้ไม่ถูกกันแล้วเราก็อยู่ฝั่งที่ ที่เขาไม่แฮปปี้ เราชีวิตเราก็ มีบางช่วงก็ไร้ที่ซุกหัวนอนก็มีถูกยิงก็มี อยู่ๆบ้านก็มีลูกกระสุนไปตก คือเป็นผู้หญิงที่โดนยิงหลายครั้งแล้วแต่ว่ามันไม่ได้เป็นข่าว สมัยก่อนมันไม่ได้เป็นข่าว บ้านหลังนี้ก็โดนยิงนะคะ สิบเอ็ดรู ยิงตรงจั่วตรงที่นอน ปกตินอนตรงที่นอน พอโดนยิงก็ ก็เลย ไม่ค่อยได้อยู่ เพราะเราต้องคิดว่า คนรอบข้างเรามี แล้วอย่างนึงชีวิตเรามีประโยชน์ต่อคนอื่น เราก็หันหลังให้การเมือง เราไม่ชอบความสกปรกใดๆทั้งสิ้น เราไม่ชอบคนหักหลัง ไม่ชอบ จริงๆเราเป็นคน ดาร์กมากเลยนะ สีดำเลย คือรักแรงเกลียดแรง แต่ว่าพอมาถึงจุดจุดหนึ่งอะ ถ้าเกิดเราไม่โดนยิงเราก็จะตัดอะไรได้ยาก การโดนยิงก็นับว่าเราโชคดี ชีวิตเปลี่ยน ไป ปฏิบัติธรรมบำเพ็ญ คือไปฝึก ฝึกฝนทางด้านจิตทางด้าน คือเปลี่ยนชีวิตใหม่อ่ะ จาก จากสีหนึ่งไปสู่ความสว่าง ไอ้ที่มืดๆเทาๆ สลัวสลัวแล้วก็ หันหลังให้อย่างง่าย ไม่มีความอะไรอาวรณ์ เพราะว่า มันนำทุกข์มาให้ครอบครัวเนาะ มันไม่ใช่นำทุกข์มาให้แต่เรา คือถ้าเป็นผู้น้อยโดนยิง ตายก็ตายชีวิตตายหนเดียวก็เราเป็นคน เป็นคนกินอุดมการณ์ เป็นคนอะไร เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เกิดอ่ะ คือไม่ได้กลัวตาย ความตายเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวหรอก แต่ถ้าตายแบบไม่ดีตายแล้วเป็นคนเลวก็ไม่น่าตายเนาะ พูดถึงเกิดมาแล้ว <laughs> เสียชาติเกิดอะ ถ้าเกิดมาแล้วทำชั่วทำเลววะ พอเราตายลูกหลานเราก็จะได้รับคำคอรหาอย่างนี้แหละ พ่อมึงเป็นแบบนี้แม่มึงเป็นแบบนั้น ไม่แล้วไม่เลิก เราต้องยอมรับว่าเราเราเกิดอยู่ในสังคมที่มันเป็นแบบนี้ มันเป็นความจริงอะที่ทุกคนต้องยอมรับ เชื่อเชื่อมาตลอดอะว่าความดีจะคุ้มครองเรา แล้วก็เชื่อมาตลอดว่าความถูกต้องอะ แต่มันอาจจะไม่ถูกใจใคร มันก็ยังดีกว่าถูกใจแล้วเราต้องลำบากใจ ถูกใจเขาอะมันไม่เคยถูกใจเราหรอก เพราะว่าเรากับเขาอะความ ความพอดีมันไม่เท่ากันเนาะ ชีวิตที่ ที่เราได้มีโอกาสใช้ชีวิตจริงๆ ได้ต่อสู้ได้ใช้ชีวิต คือเหมือน เหมือนเราอยู่กับผู้ใหญ่อะ เราก็ ก็ เราก็เลยใช้ชีวิตเรามีผู้ใหญ่ดีๆเป็นต้นแบบเนาะ อาผู้หญิงเป็นก็เป็นคนดีไม่สัมมาเลเทเมาเป็นคนธรรมะธรรมโม ทวดก็เป็นคนธรรมะธรรมโม เราเกิดในครอบครัวที่แบบ ถือศีลน่ะ เราก็นอนฟังเสียงสวดมนต์มาตั้งแต่เด็ก มันก็จะมีบางช่วงอะที่เราหลุดเข้าไปใน ความไม่มั่นคงของใจเรา มันก็ทำให้เราไปอยู่ในแหล่งที่เป็นอบายมุขกลุ่มที่เป็นอบายมุข เราก็ไป เราก็ไหลไปตาม ชีวิตก็ไม่ได้ดีเลิศประเสริฐศรีไม่ได้เป็นคนขาวสะอาดหรอกนะคะ แต่ว่าวันเนี้ย รู้แล้วไง แล้วอีกอย่างเรามีลูกเราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้ลูกเนาะ คนเป็นแม่ เราก็ กลับเนื้อกลับตัวกลับใจคนเราอ่ะถ้าเกิดยังมีลมหายใจ ยังไงเราก็ สามารถเป็นคนดีได้ตลอด คนดีของ ในความรู้สึกเรามันไม่จำเป็นต้องไปวัดกับใครหรอกแค่เราดีแล้วมีความสุข ไม่เจ็บไม่ป่วยครอบครัวเรามีความสุขดีกับคนรอบๆข้างเราอะค่ะ จริงๆแล้วผู้น้อยจะบอกว่า ไม่ต้องไปแคร์ใครมากมายหรอกไม่มีใครมีเวลาสนใจชีวิตเราเลย ชีวิตเราเราต้องรับผิดชอบให้มันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าเรารับผิดชอบชีวิตเราร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เราจะรับผิดชอบชีวิตคนที่อยู่ รอบๆตัวเราไม่ได้อะ เราเรา เป็นผู้นำครอบครัวเนาะครอบครัวของเราเราก็มีลูกของเราเราก็เราก็ต้องเป็นแบบอย่างให้ลูกเราก็ต้อง support ลูกได้ แม้จะไม่ได้เท่าคนอื่น ก็คือไม่เปรียบเทียบอะ แต่เราก็มีความรักของเราอะสุดหัวใจที่เราเราทำทุกอย่างด้วยความรักไม่ได้ไม่ได้เอา เราเรามีสิ่งที่เรามีคือเรามีหัวใจ คือเป็นคนมีหัวใจตั้งแต่มีลูกค่ะยี่สิบกว่าปี เมื่อก่อนรักใครไม่เป็นหรอกใครจะคิดยังไงก็ช่างฉันไม่สนพอมีลูกเป็นของตัวเอง ก็มีหัวใจอีกดวงนึงเนาะ แล้วก็มีสายตาอีกคู่นึงที่เขามองเราแบบ ชื่นชมอ่ะ แล้วเขาก็มองเราด้วยความหวังด้วยความรัก มันก็ไม่แปลกอ่ะที่จะ คนเกเรคนนึง กินเที่ยวเล่นไม่สนใครตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กกลายมาเป็นคนแบบเนี้ย เหมือน ชีวิต ถูก อะไรนะถูกลิขิตให้ ให้เราเดินบนเส้นทางที่แบบ นุ่มยิ่งกว่าปูพรมอ่ะบอกเลยตั้งแต่มีลูกอ่ะชีวิตมันก็ดี มันดีมากล่ะบอกว่ามันดีมาก ดีมากๆเลยด้วยเรามีเรามีที่ที่เราเป็นบ้านของหัวใจเนาะเราสามารถมีแหล่งที่สร้างพลังใจของให้เราได้ตลอดเวลาลูกอ่ะเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดเลยเหนื่อยนะทำงานอ่ะทำงานวันละ แทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะเพราะว่า เป็นคนไม่หลับไม่นอนแล้วแบบ รอน็อกอ่ะ สองสามวันนอนทีก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คือเราก็อยากจะ สร้างทุกอย่างให้มันได้เยอะที่สุดเพราะว่าเราอ่ะเราเติบโตมาจาก เด็กที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนคนอื่นวัคซีนไม่เคยฉีดสักเข็มนึง เราก็เดินล้มแขนขาเราก็ไม่ค่อยแข็งแรงแต่ละ ครูที่สอนอ่ะเป็น คนมี วิสัยทัศน์ดีมากก็จับไปวิ่งล้อยางเอาล้อยางผูกเอวเชือกผูกเอวแล้วก็ผูกล้อยางให้วิ่งรอบสนามที่ โรงเรียนโรงเรียนมัธยมค่ะสสรกิจพิทยา แล้วเราก็เป็นนักกีฬา พอเริ่มแข็งแรงก็เป็นนักกีฬา ตัวเล็กๆ รุ่นจิ๋วพิเศษ นักกีฬาจังหวัด ก็แข่งก็วิ่งก็คือเหมือน แล้วเราก็พอเรียน พอไปทำงานเนาะออกมสามก็ไปทำงาน เพราะว่าแม่ไม่สามารถส่งลูกพร้อมกันได้ น้องคนรองก็ต้องเรียนมัธยม เราก็ไปทำงาน ไปทำงานอยู่ห้าปี ก็เป็น เป็นคนงานรับเหมานี่แหละ ในโรงงานกระเบื้องคอตโต้ แล้วก็ไปเรียนต่อปวช พอปต่อปวช แล้วก็ได้โควต้าต่อปวส ก็เลยต่อปวสบัญชี แล้วก็กลับมาสมัครเป็นโฟร์แมนรับเหมา คือจากจากเป็นเคยเป็นคนงานก็กลับมาเป็นโฟร์แมน ก็มาคุมคนงาน มารับจ็อบนู่นนี่นั่น แล้วไปรับคุมงานก่อสร้างให้เพื่อน แล้วก็น้าก็มีงาน น้าเป็นช่างก่อสร้าง คือเราเติบโตในครอบครัวตระกูลที่แบบช่างอะค่ะ ช่างบ้านๆ ช่างก่อสร้าง ช่างอะไรเงี้ย บ้านหลังนี้น้า น้าก็เป็นคนสร้างให้ เพราะน้าเป็นช่าง คือที่มันออกมาแบบนี้เพราะว่าเราคิดเราอยากได้แบบนี้แบบนี้ อยากได้แบบบ้านทวดที่เป็นโปร่งๆ บ้านที่มีลูกกรง บ้านที่แบบไม่อึดอัด เหมือนเรา เราทำเป็นที่สอน สอนพวกทำปุ๋ยอะไรของนักเรียนกศนด้วยเนาะ เมื่อก่อนเราก็ใช้เป็นที่พักผ่อนของ ของคนแก่ ใช้เป็นที่เลี้ยงเด็ก เราก็เลยไม่ได้ทำทึบ อย่างเราชอบที่ที่มันโปร่งๆ อากาศหายใจสะดวก ช่องเนี้ยมันเป็น มันเป็นร่องลม และอีกอย่างหลังคาที่เราใช้อะมันเป็นหลังคากระเบื้องไตรอน หลังคา หลังคาเย็น มันสะท้อนความร้อน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่สีมันสีมุกสีฟ้า ส่วนไอ้หลังตรงฟ้าฟ้านั้น ก็ตัดตอนแรกก็ใช้ไตรอน แต่ว่าน้าหาครอบข้างบนไม่ได้ น้าก็เลยไปเปลี่ยน มันก็เลยมันดูดความร้อนกระเบื้องสีเข้มๆ ยังเห็นอยู่เลย อันนั้นรอยลูกบอลมินยิงมาจากฝั่งตรงข้าม เช้าเช้าอะ ตรงที่นอนเป๊ะเลยพอดีกับเป็นช่วงจังหวะปะเหมาะเคาะดี ลุกออกไปจากที่นอนพอดี แล้วเขาก็ยิงตกตรงเรานั่งพอดีด้วย ทะลุลงไปเลย เป็นลูกบอลมิน สักเส้นผ่าศูนย์กลางเกือบ เกือบนิ้วนึงอะ ถ้านั่งอยู่ก็คงหัวทะลุอะ แต่เราเป็นคนดวงดีบอกเลยว่าแคล้วคลาดตลอด เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครอง ไม่เหมือนละ มีเลยแหละ เพราะเราอะ เชื่อ เชื่อเรื่องพวกนี้ บอก เป็นคนไม่ค่อยชอบทะเลาะกับใครเนาะ ตั้งปณิธานไว้ว่า ตลอดชีวิตเนี่ย ข้าพเจ้าจะไม่ทะเลาะกับใคร ถ้าจำสติได้นะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ จากที่เป็นคนที่แบบปากเร็วอะ คิดเร็วปากเร็ว แล้วก็ ไม่พูดก่อน ใครพูดอะไรก็จ้างฟังก่อน ฟังเขาก่อน การฟัง ก็มีประโยชน์อย่างหนึ่ง คือเราได้รู้ใจคนพูด เราฟังเสียงเขาอะ แต่เรารู้ใจเขา เราก็ ก็เห็นเขา เราก็ต้องมอง เราจะมองเขาได้อีก อีกสเต็ปหนึ่ง อ๋อ เขารู้สึกแบบนี้ ตอนนี้เขาถึงพูดแบบนี้ เนี่ย คือจะ จะถูกฝึกให้สังเกตคนเรียนรู้คนเนาะ มันก็ มันก็เป็นเทคนิคที่เราทำงานร่วมกับคนอื่นอะ การที่เรามีคนอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำงานร่วมกับคนเยอะๆอะ เราต้อง ต้อง เรียนรู้ผู้คนไปด้วย รู้นิสัย รู้ พื้นฐาน เราจะไปตรงเป็นไม้บรรทัดอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะว่า จิตวิทยาในการอยู่ร่วมกับผู้คนเนี่ยสำคัญมาก ยาวเกินไปละ ยี่สิบห้านาที แสงตะวันขึ้นสวยมาก แสงตะเวนจ้าเลย ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆสำหรับทุกคนนะคะ มันไม่มี มันไม่มีความทุกข์ใดๆที่มันอยู่กับเราตลอดเวลา ถ้าเราเรียนรู้ ตัวเองอะ เรียนรู้จิตใจตัวเอง มันฝึก ฝึกวาง เราอย่าไปแบกชีวิตแต่มันไม่มีอะไรต้องแบก เราเกิดมาตัวเปล่า เราไม่ได้เอาใครติดมาด้วย แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเอาหัวใจเราไปผูกกับตีนใครเนาะ เวลาเขาก้าวจากไปเราจะได้ไม่เจ็บปวด เวลาที่เรามีปัญหากับใคร ให้เรามองเขา ห่างๆ ถอยห่างออกมาอีกนิดอีกนิด เราจะมองเห็นเขาเต็มๆ เราก็จะเข้าใจเขาว่า อ๋อ นะ เวลานั้นน่ะ เขาควบคุมตัวเองไม่ได้ เขาเป็นแบบนี้เองอะไรเงี้ย เราไม่ได้มีหน้าที่ไปเปลี่ยนใครไปปรับใคร แต่เราต้องควบคุมจิตใจเราอะ ให้มันไม่ไปทุกข์เกินสุขเกิน ให้มันอยู่ในแบบพอดีพอดี ทุกข์ได้ คนเราทุกข์ได้ ความทุกข์อะทำให้เราเติบโต ความเจ็บปวดก็ทำให้เราเติบโต แต่ว่าถ้ามันไม่ทุกข์ได้ก็จะดี เพราะฉะนั้นเราต้องวางใจเราให้เป็น คือทำยังไงก็ได้ ให้ใจทุกข์น้อยที่สุด มันไม่ใช่การเห็นแก่ตัว เขาเรียกว่าใช้ชีวิตให้เป็น เพราะว่าชีวิตเราอ่ะมีค่ากับคนที่เรารัก ความสำเร็จในวันข้างหน้า มันจะไม่มีค่าอะไรเลย ถ้าเราไม่มีชีวิตอยู่ คนรอบข้างอ่ะ คนที่รักเราอ่ะ เขาแค่อยากเห็นเรามีความสุข เห็นเรา มีชีวิตที่งดงาม ไม่ต้องไปสนใจกับคนที่เขาไม่รักเราเลย คนที่เขาไม่รักเราอ่ะ ไม่มีค่ากับเราหรอก เรามีชีวิตอยู่เพื่อ เพื่อคนที่ใช่ คนที่เป็นของเรา คนที่เกิดมามีบุญสัมพันธ์กับเรา คนที่เกิดมาบางคนที่เขาไม่ดี ไม่ใช่เขาว่าเขาไม่ ไม่อยากเป็นคนดีนะ มันมีหลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบให้เขาต้องทำไม่ดีกับเราอ่ะ มันอาจจะเป็นกรรมสัมพันธ์หรือบางทีมันอาจจะเป็น เป็นความโชคดีของเราที่ที่ได้รู้จักคนแบบนี้ ที่ทำให้เขาต้องมาแสดงอะไรที่มันไม่ดีกับเรา ทำให้ชีวิตเราต้องเผชิญเรื่องราวแบบนี้ เพื่อที่จะให้เราเติบโต ทุกคนที่จากเราไปอ่ะ ไม่มีใครอยากให้เราตายหรอก เขาแค่อยาก เป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาทำให้เราเติบโตเท่านั้นแหละค่ะ สุขภาพสำคัญที่สุด เป็นสิ่งเดียวที่เราต้องสร้างเองเงินซื้อหาไม่ได้นะคะ เราซื้ออาหารเพื่อสุขภาพได้ แต่เราอะซื้อสุขภาพที่ดีไม่ได้ เราต้องสร้างเอง อาหารเราก็ต้องเลือกกิน อากาศเราก็ต้องเลือกหายใจเอาเข้าเอาเข้าตัวเอง อารมณ์เราก็ต้องเลือก คนรอบข้างเราก็ต้องเลือก เราเลือกได้ว่าเราจะจะอยู่กับคนรอบข้างแบบไหน เรามีขาค่ะ ความทุกข์มันไม่มีขาหรอก ตัวเราอ่ะมีขา เราสามารถเดินไปอยู่ในที่ที่เราเป็นสุขได้ อยู่ในที่ที่มันเย็นสำหรับเรา ตรงไหนร้อนเราก็ไม่อยู่ เพราะว่าโบราณกาลก็บอกแล้วว่าอยู่เย็นเป็นสุข เพราะฉะนั้นตรงไหนที่อบอุ่นพออยู่ได้เราก็อยู่ แต่ถ้ามันร้อนเกินไปเราก็ถอยออกไปสักหน่อยนึง อากาศมันร้อน อารมณ์เราไม่จำเป็นต้องร้อนตามก็ได้ เราไม่ต้องรบกับใคร และเราก็จะไม่คิดรบกับใคร ชีวิตก็มีแค่นี้แหละค่ะ สุขง่ายๆในแบบเป็นเรา